สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาเชฟกับเชฟบลอนสวัสดีครับเชฟ โอ้วันนี้น่าจะงานหนักของเชฟเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชมดู ดูนะครับดู การทำงานของเชฟนะครับ ในการชำแหละเจ้าปลาแซลมอน วันหนึ่งทำเยอะมากนะครับ เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งนะครับ 40-50 ตัวถ้าสองที่ก็100ตัวนะครับ ก็วันหนึ่งทำ2-3 รอบนะเชฟนะ
ครับผม
ความเชี่ยวชาญในการชำแหละปลาแซลมอนนี่บอกเลยว่า ยิ่งกว่าทำปลาซิวอ้าวอีกนะครับ เพราะว่าปลาแซลมอนนี่มันเยอะนะครับ การชำแหละปลาของเขานี่ดูขั้นแรกเขาจะล้างก่อน ดูการล้างเอาคาวออกนะครับ ดู เปิดน้ำถังจากๆเลยนะครับ เพื่อให้ ขี้ขลึนในปลาออกมาเยอะๆนะครับ ลักษณะของขี้ขลึนนี่คนไทยก็จะเรียกว่าเมือกนะครับเนี่ย เพื่อปลาจะได้สะอาดสะอ้านนะครับ ก่อนที่จะมาแร่มาชำแหละ วันนี้พบกับเชฟรูปหล่อเชฟบรอนนะครับ ท่านผู้ชมครับดูนะครับ
ครับผม
เขาต้องตบหน่อยใช่ไหม
ใช่ครับต้อง test ดูสักหน่อย
โอ้ยตบเหมือนเนื้อสาวเลยว่ะ ดูครับ มาดูขั้นตอนกันนะครับ ดูนะครับ ดู โอ้โห สุดยอดนะครับ นู่นทำไมมันตบบ่อยอย่างวะเนี่ยมันต้องมีอะไรคิดไม่ดีแน่ๆเลยนะครับท่านผู้ชมเรามาดูนะครับขั้นตอนต่อไปเชฟก็จะการชำแหละออกมาให้เห็นเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับ ไอ้ที่กองอยู่เยอะๆอย่างนี้เราจะเพิ่งไปสนใจมัน เรามาดูเข้าชำแหละตัวนี้กันเลย นะครับ ตามมาดู อันนี้ก็เริ่มตัดหัวนะครับ ตอนนี้เสียวจังเลยโอ้โหท่านผู้ชม นี่ดังพวดพวดเลย ดังพวดพวดเลย มาก็มานั่งมองหน้าผมอยู่นี่แหละนะครับอ่ะเชฟชำแหละให้ดูหนึ่งตัวเลยนะครับ ว่ามันออกมาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ แซลมอนสดๆส่งตรงจากประเทศออสเตรเลีย ขนานนามมันว่าทัสมาเนียนนะครับ ก็บรรยากาศก็ไปเรื่อยๆนะครับ ดูเชฟเขาเล่นปลาแซลมอน ผมละสงสัยอยู่ว่าปลาแซลมอนเนี่ยมันเป็นปลาที่เนื้อมันสีส้มเพราะอะไร หลายคนไม่รู้แน่ๆนะครับ หลายคนไม่รู้แน่ๆปลาแซลมอนนี้มันเป็นสีส้มเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาให้ แต่ผมรู้อยู่แล้วตอนนี้ผมยังไม่บอก เดี๋ยวไม่ติดตาม EP ผมต่อไปอ่ะมาดูแล้วแซลมอนแล่มาเป็นตัวแล้วนะครับ ดูนะครับ ดู เสียงดังโคตรๆเลย ดูอุ้ยเสียวเสียวดูปัดท้อสีนี่จวดจ้าดมากเลยนะครับท่านผู้ชม ดู สดมาก สดมาก สดกว่านี้ก็น้องเมียเหรอวะ สดจริงๆเขาบอกเลยครับว่ามันสดมาก สดมาก สดมากๆสดมากๆสดจริงๆสดจริงๆสดจริงๆดูเชฟดู โอ้ท่านผู้ชมเลย ผมท้าทั่วไทยได้เลยนะครับอ่ะว่างๆก็แวะมากินนะครับสำหรับแซลมอนสดๆแบบนี้นะครับ